มาลองฝึกทำข้อสอบภาคกของกพ.กันสักข้อนะครับ คณิตศาสตร์ทั่วไปนะ เดี๋ยวผมจะอ่านโจทย์ให้ฟังครับ เลขที่หารด้วย2ลงตัว 5 จำนวนเรียงกัน โดยเลขมากสุดบวกเลขน้อยสุดรวมกันได้ 132 ถ้านำเลข 5 จำนวนรวมกันเท่ากับเท่าไหร่ ลองอ่านโจทย์แล้วก็ลองตีความดีๆนะครับ ค่อยๆวิเคราะห์ไปนะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ เลขที่หารด้วย2ลงตัว 5 จำนวนเรียงกัน แสดงว่าเราต้องมีเลขทั้งหมด 5 ตัวแน่นอน เราขีดเลยนะ เวลาเจอข้อสอบทำเลยนะ รีบทำ ขีดก่อนเลย เราจะได้รู้ว่าเลข 5 จำนวนเรียงกันนะ ต้องลองทำนะครับ ถ้าไม่ลองทำมานั่งมองเฉยๆจะทำไม่ได้นะครับ แล้วเขาบอกว่าอะไร โดยเลขมากสุดบวกเลขน้อยสุด รวมกันได้ 132 นะ แสดงว่ามีเลขตัวน้อยสุดนี้กับมากสุดนี้รวมกันได้ 132 แสดงว่าทำตามวิธีผมเลยก็ได้นะครับ เอา 2 หารเลย 2 6 12 1 2 2 6 แสดงว่าต้องเป็นเลขประมาณนี้เราใส่ไปเลยนะครับ ใส่ค่าไว้ก่อนเลย เพราะมันต้องรวมกันได้ 132 แน่ เลขน้อยสุดเลขมากสุดนะ แล้วเราคราวนี้เราค่อยมาหาชุดที่เรียงกันถูกจริงๆ เช่นว่าถ้าเลขน้อยสุดมันต้องน้อยกว่าเลขมากสุดอยู่แล้ว เราลองทำนะ เราลองเอาเลขน้อยสุดเป็น 60 ลดไป 6 ลดลงไป 6 นะครับ ลดลงไป 6 นะ ถ้าลดฝั่งนี้ 6 ต้องมาเพิ่มฝั่งนี้ 6 72 รวมกันได้เท่าไหร่ รวมกันได้ 132 ครับ แล้วลองมาใส่นะ อันนี้ก็ต้อง ถ้าอันนี้ 60 เขาบอกหารด้วย 2 ลงตัวนี้ก็ต้องเป็น 62 64 66 เลขมันเรียงกันไม่ได้เห็นไหมครับ 60 62 64 66 มันต้องเป็น 68 ไง แสดงว่าตัวนี้ไม่ใช่หมดเลย รีบทำใหม่นะ เราเอาเป็น 62 ดู ถ้าอันนี้ 62 ลดลงไป 4 เนาะ ลดลงไป 4 จากตัวนี้เนาะ ก็ต้องไปเพิ่ม 4 จากตัวนี้นะ ตัวล่างสุดนะ อันนี้ก็ต้องเป็น 70 ลองมาเรียงกัน คราวนี้จะเรียงลงตัวไหมนะ 62 ก็จะเป็นนี้จะเป็น 64 66 68 70 ลงตัวนะครับ 62 64 6 68 70 เลขน้อยสุดบวกเลขมากสุดได้ 132 ตรง เป็นเลข 5 จำนวนเรียงกันตรง หารด้วย 2 ลงตัวตรงนะครับ เห็นไหม เราได้แล้ว เราต้องวางจุดให้ดี แล้วเราต้องลองลงมือทำนะครับ แล้วคราวนี้เขาถามไว้ถ้านำเลข5จำนวนรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็ดูไม่ยากนะครับ โดยปกติแล้วถ้ามันมีหลายๆจำนวนจริงๆ คุณจำตัวกลางของฐานให้ได้ ปุ๊บ พอหาตรงกลางได้ส่วนใหญ่มันจะมี5เลข7เลข มันก็จะมีตรงกลางนะครับ พอมันมีตรงกลางเอาตรงกลางเนี่ยแหละ คูณจำนวนเลย 66 คูณ 5 เลย จะได้ 330 นะครับคำตอบนะ คำตอบข้อนี้คือ 330 เพราะอะไร เพราะว่า ตรงกลางคือ 66 ถอยหลังไป 64 ก็จะมาเพิ่มข้างหน้า อันนี้ น้อยกว่าตรงกลางคือ น้อยกว่าตรงกลางคือ 2 นะ 64 น้อยกว่า 66 คือ 2 ลดไป 2 แต่มันก็มาเพิ่มตรงนี้ 2 ตรงนี้ลดไป 4 นับจากตรงกลางนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม 4 ก็สรุปก็คือมันก็คือ 66 ทั้งทุกตัวเลย ก็เอา 66 เนี่ยแหละคูณ 5 ง่ายนะครับ หรือก็จับคู่กันก็ได้ ซ้ายขวา 132 ตรงนี้ก็ 132 จับคู่นะครับ จับคู่ จับคู่ มันจะเท่ากัน แล้วก็บวกตรงกลางอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาบวกกันนะ มันก็เท่ากันนะครับ 330 นะครับ ลองฝึก ดีๆนะครับ ข้อนี้ออกบ่อยนะ สอบข้าราชการ แนวข้อสอบแบบนี้ออกแทบทุกที่นะครับ ขอบคุณมากครับ